สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนครับ ในวันนี้ ผมจะมาบอกคาถา ซึ่งเป็นคาถาที่เป็นมงคลเป็นเสน่ห์ กับตัวเรา นะครับ หรือเรียกว่าคาถามหาเสน่ห์ เป็นคาถาที่ จำเป็น ต่อชีวิตของเรา จำเป็นต่อทุกคนนะครับ ซึ่งคาถานี้จะทำให้เพศตรงข้ามนะครับ หลงรักเรานะครับ ซึ่ง คาถานี้เป็นคาถาที่เจ้าเสน่ห์ เจ้าสำราญ ทั้งหลายนะครับ ได้ใช้คาถานี้ เป็นประจำ เพราะว่าคาถานี้ ทำให้ผู้คนมากมาย มีครอบครัวมีคนรัก ซึ่งไม่เคยรักกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือรักคนอื่น มีคนรักอยู่แล้ว แต่กลับมารักเราได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ก็เพราะคาถามนตราคาถามหาเสน่ห์ อย่างที่พวกเราเราท่านทั้งหลายได้รู้จักกันดี ว่าคาถามหาเสน่ห์นี้ ตั้งแต่ครั้งอดีตกาลนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ผู้คนทั้งหลายก็ยังนิยม ยังปลุกเสกท่องเสกกันเป็นประจำ ซึ่งนักรักในครั้งอดีต อย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือ ขุนแผนนะแสนสถานนะครับ ขุนช้างนะครับ และหลายๆขุนนะครับ หลายผู้คนในครั้งอดีต ที่ใช้คาถานี้ เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงจูงใจให้เกิดความรักความใคร่ความหลง ต่อเพศตรงข้ามต่อหญิงที่เรารักต่อคนที่เรารัก ซึ่งเขาไม่ได้รักเราเลย นะหรือ คาถานี้ก็จะทำให้ คนผู้นั้น รักเราแรงนะครับหลงแรงเสน่ห์แรง ต่อเพศตรงข้ามนะครับ ซึ่งคาถานี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอก ทุกท่านไว้ก่อนเลยนะครับ คาถานี้ ไม่ยาวนะครับ โดยให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ท่องเสก ท่องเสกบน ใส่เครื่องสำอางทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดได้เลยนะครับ ใส่น้ำก็ได้นะครับเช่น เครื่องสำอางอย่างเช่นแป้งนะครับ น้ำหอมครีมอื่นๆนะครับที่เป็นของใช้นะครับ เราก็สามารถ เสกใส่สิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เสกใส่สิ่งเหล่านี้ก็นำไปให้ คนที่เรารักใช้นะครับ นำไปให้เขาใช้เขาดื่มเขาทา ลิปสติกอย่างนี้นะครับเป็น เป็นต้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะท่องบนเสกคาถา เราจะต้องจิตตั้งจิตของตนเองนะครับเป็นสมาธิก่อน จิตเราจะต้องนิ่งเป็นสมาธินะครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ ตั้งนะโมครบสามจบแล้ว ให้ท่องเสกคาถา เก้าจบด้วยกันนะครับ โดยให้ว่าดังนี้นะครับ อิ ทะคะมะ อิ ทะคะมะ อิทะคะมะ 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 ครบเก้าจบแล้วนะครับ เราก็เป่านะครับ เป่า เป่าเสกใส่สิ่ง เหล่านั้นนะครับใส่เครื่องสำอาง ใส่น้ำใส่แป้งใส่น้ำหอมใส่ครีมอื่นๆนะครับ นำไปให้คนที่เราชอบนะครับ หรือฝากไปนะครับ หญิงคนนั้นก็จะเกิดความรักความใคร่กับเรานะครับ ทำให้เกิด รักเราแรงนะครับหลงแรงนะครับเสน่ห์แรง เราก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอ ฝากทุกท่านทุกคนไว้นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ในช่องของผมนะครับ ก็ขอกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่เข้ามารับฟังนะครับ รับฟังรับชมนะครับ ให้ทุกคนนำคาถาที่ผมบอกนำไปใช้นะครับ ท่องบนเป็นประจำนะครับก็จะเกิด อานุภาพนะครับ เกิดอานุภาพต่อท่าน จะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตของท่านนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ขอฝาก ทุกท่านทุกคนไว้นะแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอขอบคุณครับ